วันนี้ขอรับประกันหมดทุกอย่างทั้งผักทั้ง สุกี้นะครับ สวัสดีครับ ตาตี่กินโชว์ พักนี้ขอหยุดการทำอาหารกินเองไว้ก่อนนะครับ ช่วงนี้ขออนุญาตบริโภคนะครับซื้อกินไปก่อนนะครับ ผมชอบซื้อกินนะครับ อย่าคิดลึกนะครับ วันนี้จัดสุกี้น้ำนะครับสุกี้ทะเลนะครับ <coughs> มีคนขอด้วยนะครับ ผมก็อยากกินด้วยแหละ นานแล้วนะครับหมูกระทะเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับหมูกระทะเดี๋ยวจัดให้นะครับ มา เรื่องอนาคตเราจะไม่พูดถึง สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราดีกว่า ของทะเลกินได้นี่จัดใหญ่เลยมา วันนี้ขอรับประกันหมดทุกอย่างทั้งผักทั้ง สุกี้นะครับ กินได้ก็กินนะครับ ความหล่อไม่รับประกันนะความอร่อยรับรองคุณภาพครับ กินสุกี้กับผักสลัดหอมนะ อย่างนี้ กินเป็นกุ้งเผาเลยอะ กินไม่เป็นนะครับ ทุลักทุเลจะเป่งเลย สุดยอดครับ คลิปนี้ผมว่าจะเปิดให้ Q&A นะครับให้ถามนะครับ ให้ถามคลิปนี้นะครับแล้ว ผมจะรวบรวมคำตอบนะครับแล้วก็มาตอบให้ในคลิปหน้ายังไม่รู้ว่าเป็นคลิปไหนนะครับ คลิปนี้ผมอยาก ให้ FC นะครับ ใครที่มีคำถามจะถามเกี่ยวกับคลิปนู่นคลิปนี่หรือว่าจะ อะไรอ่ะ จะขอให้กินเมนูนั้นเมนูนี้ได้เลยนะครับคลิปนี้คอมเมนต์มาได้เลยแล้วก็คำถามที่ไม่อาจจะไม่เกี่ยวกับคลิปก็ได้นะครับถามมาเลยนะครับ ผมจะตอบ เอาแล้วกุ้งครับ ต่อไปกินทะเลบอกเขาไม่เอากุ้ง อืม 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 พอ สุดยอดครับ ขอโทษด้วยเรื่องแกะกุ้งนะครับ มันจะไม่คือนะ เพราะว่ามัน เป็นสุกี้ทะเลนะแต่ผม พอตักเข้าไปแล้วมันกินแล้วมันคายมันดูมัน ไม่เหมาะนะครับ ผมชอบแกะแบบนี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ต้องขอไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวไว้คลิปหน้า อย่าลืมนะครับ Q&A ใครมีคำถามอะไรสงสัยเกี่ยวกับตัวผม เกี่ยวกับคลิป เกี่ยวกับสถานที่กล้อง ไมค์หรือว่าอะไรก็ได้ ถามมาเลยนะครับ คำถามที่ไม่เกี่ยวกับผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตอบนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ตาตี่กินโชว์ สวัสดีครับ ไปแล้ว